โครเชต์อัฟกันหรือ Tunisian crochet เป็นงานโครเชต์ประเภทหนึ่งที่ถักด้วยเข็มเฉพาะที่เรียกว่าเข็มอัฟกัน มีลักษณะผสมระหว่างเข็มโครเชต์และไม้นิต คือที่ปลายด้านหนึ่งมีตะขอคล้ายกับเข็มโครเชต์แต่ด้ามเข็มมีขนาดที่ยาวกว่า และมีหัวปิดตรงปลายเข็มซึ่งดูคล้ายกับไม้นิต การถักอัฟกันมีลักษณะการถักที่คล้ายคลึงทั้งโครเชต์และนิตติ้ง คือถักด้วยเข็มหนึ่งเล่มคล้ายกับโครเชต์แต่มีการเกี่ยวไหมใส่เข็มหลายห่วง และมีการปลดห่วงที่คล้ายกับนิตติ้ง สำหรับใครที่ไม่ถนัดกับการถักนิตติ้งไม่ต้องกังวลเลยนะคะ บีขอรับรองว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนิตติ้งก็สามารถถักอัฟกันได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับการเลือกใช้เข็มอัฟกันควรเลือกเข็มที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่างน้อย 2 เบอร์ เมื่อเทียบกับการถักโครเชต์ปกติ เช่นไหมพรมสีไพร ถ้าปกติเราใช้เข็มโครเชต์ขนาด 2.5 มิลลิเมตร แต่พอถักอัฟกันก็ควรใช้เข็มขนาด 3.5 มิลลิเมตรขึ้นไป เนื่องจากลักษณะของการถักอัฟกันจะได้ชิ้นงานที่แน่นกว่าการถักโครเชต์ค่ะ สำหรับบทที่ 1 นี้เราจะเริ่มด้วยวิธีจับไหมอัฟกัน วิธีจับไหมพรม วิธีขึ้นต้นงาน วิธีถักอัฟกันนิต และวิธีปลดห่วงเมื่อถักงานเสร็จค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมได้แก่ไม้อัฟกันแบบตรง โดยจะเลือกใช้แบบไม้ไผ่หรืออลูมิเนียมก็ได้ โดยบีใช้ขนาด 5.0 มิลลิเมตรค่ะ และใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ โดยบีใช้ไหมพรมวีนัสวินนิตค่ะ สำหรับเข็มอัฟกันประเภทอื่นๆ เราจะทำความรู้จักไปพร้อมๆกับการถักชิ้นงานที่เหมาะสมกับเข็มประเภทนั้นๆในโอกาสต่อไปค่ะ มาเริ่มที่วิธีจับเข็มก่อนนะคะ เราจะคว่ำมือลงแบบนี้ โดยนิ้วโป้งอยู่ด้านข้างของเข็ม นิ้วชี้อยู่ด้านบนค่ะ ส่วนนิ้วที่เหลือจะประคองเข็มไว้ การจับเข็มอัฟกันมักจะไม่นิยมจับแบบดินสอเหมือนกับโครเชต์ เนื่องจากนอกจากจะไม่ถนัดมือแล้ว ยังทำให้เมื่อยมือได้ง่ายค่ะ ส่วนวิธีจับไหมพรม บีใช้วิธีสอดไหมระหว่างนิ้วนางกับนิ้วก้อย แล้วพาดไหมที่นิ้วชี้ค่ะ จับไหมด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วกลาง แต่เพื่อนๆก็อาจเลือกวิธีจับไหมแบบอื่นที่ถนัดก็ได้ค่ะ ในการถักอัฟกันแต่ละแถวจะประกอบไปด้วย 2 ขั้นตอน คือการเกี่ยวห่วงใส่เข็ม ซึ่งจะถักจากขวาไปซ้าย และการปลดห่วงที่จะถักจากซ้ายไปขวา ลายถักแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือลายอัฟกันนิต เนื่องจากเป็นลายถักที่ใช้บ่อยค่ะ เราจะขึ้นต้นงานด้วยการทำปมไหมและถักโซ่ฐาน โดยวิธีทำปมไหมและการถักโซ่จะเหมือนกับการถักโครเชต์เลยค่ะ วิธีการทำปมไหมนะคะ เอาเข็มไว้ด้านหลังไหมค่ะ ตวัดเข็มขึ้น จากนั้นก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ ดึงให้เกิดปมไหมนะคะ จากนั้นจะทำโซ่ฐานจำนวนตามต้องการค่ะ วิธีถักโซ่นะคะ เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม ได้โซ่ที่ 1 เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม ได้โซ่ที่ 2 ได้โซ่ที่ 3 ก็จะถักต่อไปจนได้โซ่ตามต้องการ โดยบีจะถักทั้งหมด 10 โซ่ค่ะ 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่ 1 ขั้นตอนแรกเราก็จะเกี่ยวไหมใส่เข็มก่อนค่ะ โดยจะแทงเข็มที่โซ่ที่ 2 นับจากเข็มนะคะ โดยเราอาจจะแทงเข็มใต้เส้นไหมบนสุดตรงนี้ เหมือนกับที่นิยมในการถักโครเชต์หรืออาจจะพลิกโซ่แล้วแทงเข็มใต้เส้นไหมด้านหลังของโซ่ก็ได้ค่ะ ซึ่งบีเลือกแทงเข็มใต้เส้นไหมด้านหลังค่ะ เนื่องจากด้านล่างของงานจะได้ลูกโซ่เหมือนกับด้านบนของชิ้นงานหลังจากที่ปลดห่วงเมื่อถักงานเสร็จค่ะ แทงเข็มที่ตัว ห่วงด้านหลังนะคะ โดยตรงนี้คือห่วงที่ 1 ตรงนี้คือห่วงที่ 2 เราจะแทงในห่วงที่ 2 ค่ะ แล้วเกี่ยวไหมผ่านโซ่ขึ้นมา เหลือห่วงไว้แบบนี้นะคะ ไม่เกี่ยวไหมผ่านห่วงเหมือนกับการถักคอทอในโครเชต์ค่ะ แล้วแทงเข็มที่โซ่ถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมผ่านโซ่ขึ้นมา ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ แทงเข็มที่ห่วงถัดไป เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา จำนวนห่วงบนเข็มจะเท่ากับจำนวนโซ่เริ่มต้นแถวที่เราถักไว้ ซึ่งเราถักไว้ 10 โซ่ จำนวนห่วงก็จะได้ 10 ห่วงค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ของแถวที่ 1 คือปลดห่วงค่ะ จะถักจากซ้ายไปขวา ก็จะเกี่ยวไหมผ่าน 1 ห่วงค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นตัวโซ่นะคะแล้วที่เหลือเราจะเกี่ยวไหมผ่านทีละ 2 ห่วงจนจบแถวค่ะ เกี่ยวไหมผ่าน 2 ห่วง เกี่ยวไหมผ่าน 2 ห่วงค่ะ ก็จะทำแบบนี้จนเหลือ 1 ห่วงบนเข็มค่ะ แถวที่ 1 ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปแถวที่ 2 ขั้นตอนที่ 1 คือเกี่ยวห่วงใส่เข็มนะคะ เราจะเริ่มแทงเข็มที่เส้นไหมแนวตั้ง โดยจะแทงที่เส้นที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 1 เราจะข้ามไป แล้วเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ ก็จะได้ 2 ห่วง แล้วทำต่อไปทั้งแถวค่ะแทงเข็มใต้เส้นไหมแนวตั้งเส้นต่อไป แล้วเกี่ยวไหมผ่าน แทงเข็มที่ใต้เส้นไหมถัดไป เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา ทำต่อไปทั้งแถวค่ะโดยหลักสุดท้ายก็อาจจะแทงเข็มใต้เส้นไหมแนวตั้งเส้นเดียว หรือว่าจะแทงเข็มใต้ไหม2เส้นที่ด้านหลังก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบ โดยบีเลือกแทงเข็มใต้เส้นไหมเส้นเดียวค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2ของแถวที่2นะคะ เป็นการปลดห่วงค่ะ โดยห่วงแรกเราจะเกี่ยวไหมผ่านแค่1ห่วงค่ะ ที่เหลือก็จะเกี่ยวไหมผ่านทีละ2ห่วง เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วง ก็ทำแบบนี้จนเหลือ1ห่วงบนเข็มค่ะ เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วง เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วง ก็จะถักต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความยาวตามต้องการค่ะ โดยบีจะสาธิตอีก1แถว ขั้นตอนแรกก็จะเป็นเกี่ยวห่วงใส่เข็มนะคะ เริ่มที่แทงเข็มใต้ไหมเส้นที่2 แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา แทงเข็มที่เส้นไหมถัดไป เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา ทำทั้งแถวค่ะ พอมาถึงหลักสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ จะแทงใต้แค่ไหม1เส้นหรือว่า2เส้นก็ได้ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา แล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่2ของแถวที่3คือปลดห่วงนะคะ เกี่ยวไหมผ่าน1ห่วง ที่เหลือจะเกี่ยวไหมผ่านทีละ2ห่วงค่ะ โดยการถักอัฟกันจะไม่มีการพลิกงานเหมือนโครเชต์หรือนิตติ้ง แต่จะถักที่ด้านถูกด้านเดียวตลอดทั้งชิ้นงานค่ะ ก็จะได้อัฟกันลายนิตแล้วค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกลายนี้ว่า TSS ค่ะ ผังลายของอัฟกันนิตมีลักษณะดังนี้ จะเห็นได้ว่าใน1แถวประกอบด้วย2ขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนเกี่ยวไหมใส่เข็ม ซึ่งแทนด้วยเส้นขีดแนวตั้ง และขั้นตอนปลดห่วง ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวหนอนค่ะ เมื่อถักได้ชิ้นงานขนาดตามต้องการแล้ว ก็มาดูวิธีปลดห่วงเพื่อจบงานกันค่ะ วิธีคือแทงเข็มใต้เส้นไหมแนวตั้งเส้นที่2ค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านทั้ง2ห่วงเลย ก็จะเหลือ1ห่วงบนเข็มนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่เหมือนกับการถักเลื่อนห่วงในโครเชต์ค่ะ แทงเข็มที่เส้นถัดไป แล้วเกี่ยวไหมผ่านทั้ง2ห่วงค่ะ แทงเข็มที่เส้นถัดไป เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วง ก็จะทำซ้ำแบบนี้ทั้งแถวค่ะ ที่หลักสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ จะแทงเข็มใต้ไหม1เส้นหรือ2เส้นก็ได้ ก็จะเสร็จการปลดห่วงเมื่อเสร็จงานแล้วค่ะ จากนั้นก็จะตัดไหม และเกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ ลายถักนี้อาจทำเป็นที่รองแก้วน้ำ ที่รองจาน ผ้าพันคอหรือปลอกหมอนก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราถักอัฟกันลายแรกเป็นกันแล้วนะคะ ก็มาลองทำชิ้นงานง่ายๆ เป็นที่รองแก้วน้ำลายนิดกันค่ะ เริ่มด้วยถักโซ่จำนวน 14 โซ่ จากนั้นก็จะถักลายนิดทั้งหมด 11 แถวค่ะ หลังจากที่ปลดห่วงทั้งหมดเสร็จแล้วก็จะเก็บปลายไหมไว้หลังชิ้นงานค่ะ ด้านหลังก็จะออกมาแบบนี้ จากนั้นก็จะถักโครเชต์ลายเลื่อนห่วงรอบชิ้นงานด้วยไหมพรมสีขาวค่ะ ซึ่งจะใช้เข็มอัฟกันหรือเข็มโครเชต์ก็ได้ค่ะ โดยบีเลือกใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 7/0 แทงเข็มที่มุมหนึ่งของชิ้นงานค่ะ แล้วเกี่ยวไหมสีขาวขึ้นมา จากนั้นแทงเข็มในช่องถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมา และเกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม ก็จะได้ตัวเลื่อนห่วงค่ะ แทงเข็มที่ช่องถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วเกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม ก็จะถักเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะ ในทุกหลักเลยงานอัฟกันก็จะออกมาโค้งงอแบบนี้เป็นปกติค่ะ เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการบล็อกงาน คือหลังจากที่ถักชิ้นงานเสร็จแล้วก็ขึงชิ้นงานให้ตึง จากนั้นใช้เตารีดไอน้ำถือเหนือชิ้นงานประมาณ1เซนติเมตร จนชิ้นงานเปียกไอน้ำทั่ว แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นก็จะเอาเข็มหมุดที่กลัดยึดชิ้นงานออก งานที่ได้ก็จะเรียบตรงขึ้นค่ะ ที่มุมก็จะถักโซ่1ค่ะ แล้วถักเลื่อนห่วงที่ด้านข้างของทุกแถว ตำแหน่งมุมก็ถักโซ่1ค่ะ แล้วถักเลื่อนห่วงในทุกหลัก ที่มุมก็ถักโซ่1แล้วถักเลื่อนห่วงที่ด้านข้างของทุกแถวค่ะ ตัดไหมนะคะ แล้วก็จะใช้เข็มเย็บไหมพรมค่ะ แทงเข็มนะคะ ใต้ตัวเลื่อนห่วงแรก จากนั้นก็จะแทงเข็มที่กลางตัวเลื่อนห่วงสุดท้ายค่ะ แล้วก็เก็บปลายไหมไว้ด้านหลังชิ้นงาน ก็จะได้ตัวของที่รองแก้วน้ำจากลายอัฟกานิตมาแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการถักอัฟกันบทที่ 1 นี้ พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป อัฟกันใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ